เจ็ด กฎ TikTok ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่คุณต้องรู้ หนึ่ง ห้ามใส่โลโก้ทุกชนิดในคลิป สอง ห้ามไลฟ์สดหรืออัดคลิปในขณะที่ขับรถ สาม ห้ามมีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด เข้าไลฟ์หรืออยู่ในคลิปเพียงลำพัง สี่ ห้ามแต่งกายโป๊เปลือย เห็นล่องอกหรือสะดือทั้งหญิงและชายนะครับ ห้า ห้ามใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาที่เห็นตราสัญลักษณ์ของสถาบันนั้น หก ห้ามใส่ชุดในเครื่องแบบเช่น หมอ พยาบาลอัดคลิปหรือไลฟ์สด เจ็ด ห้ามอัดคลิปในสถานที่ราชการหรือเห็นป้ายของราชการนั้นๆ แปด ห้ามทำสิ่งที่มีความอันตรายต่อตัวเองและคนอื่นในขณะที่อัดคลิปหรือไลฟ์สด จงจำไว้นะครับ ถ้าคุณเผลอไปทำแม้แต่ข้อเดียว ช่องคุณอาจจะถูกแบนได้นะครับ ถ้าคุณอยากจะอยู่บน TikTok ไปนานๆ ต้องใส่ใจกฎของเขาด้วยนะครับ